วันนี้เราก็จะมา
Say hi
Family
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณแม่กลับกล้องดีกว่าถ้างั้นนะ
ตักให้ใครอ่ะ
หามา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพอใจอย่าเพิ่ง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 หมุนเล่นมันจะหล่น มันจะหล่นนะ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาหั่นเค้ก
หั่นเค้กเค้กอะไรคะตัวนี้
เค้กมะม่วง
No
เค้กกล้วย
No
เค้กทุเรียน
ทุเรียนภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Durian
Durian
น่ากินมากเลย
is good หอมไหมคะ
อีกกือ
หอมไหมคะ
ฮะ
หอม
หา
พอใจไปหาถุงทิชชู่ไว้ให้แม่หน่อยลูก ตอนนี้แม่ ติดสติกเกอร์ไว้นะคะ ติดพลาสติกแรปพลาสติกไว้
แม่
โอเค วางไว้ลูก
มันยังแข็งอยู่
มันยังแข็งอยู่เหรอ โอเคนะ ว้าว คุณแม่กำลังหั่นออก
ออกก่อนค่ะไพลินหยุดค่ะ อย่าดื้อค่ะ
อุ้ย อุ้ย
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 ซอสทุเรียนฉ่ำๆเลย
สวยมาก หอมอ่ะ
มันจะแบ่งยังไงเนี่ย ไหลเยอะหมดเลย
เราไม่อยากเคลียร์
เดี๋ยวนะ
มันอร่อย
เดี๋ยวพอใจมันจะสกปรกพอใจ
โอเค ไว้โดนดีน้ำมันแล้ว
มันเยิ้มดูแม่ไปหาถาดมาใส่ก่อน เธออย่าดื้อเธออย่าดื้อ เค้กละลายหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
อุ้ย กูข้างมันตายแล้ว
เนี่ย อืม อืม
อะไร อย่าเล่นมันจะล้ม เปื้อนหมดแล้ว
แม่ดูข้างหน้า
อุ้ยมันจะล้มแล้ว
จะแบ่งทวดยังไงเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ แม่อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรู้อยู่ว่าอยากกิน
มีใบนี้ด้วย
ตัดให้ทวดก่อนนี่ มันเละล้นทะลักหมดแล้วนี่ <laughs> ล้มหมดแล้ว เค้กล้มหมดแล้วค่ะ
เอ๊ะ โอ้ย อ้าว <laughs> เนื้อมันหล่นเลย ห่วย
เธออย่าเล่น
ไม่ได้เล่น กิน
กิน
เค้กทุเรียนเละหมดแล้วค่ะ
สีมือมามีหนูอร่อย
แม่เมื่อกี้หนูฆ่าแมงมันตายแล้ว
ไม่ใช่ แม่
อันนี้แม่ตักให้
คนดูกี่คนอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยสองแล้ว
เหรอ มีใครดูบ้าง
ใช่ ไม่รู้ หนูอ่านไม่ออก ใครอยากกินสิ
หัวใจเค้กมันลง
เดี๋ยวเนื้อทุเรียนที่ทวดด้วย
ว้าว
เละหมดแล้วค่ะ โอ้ เธอจะไม่กินข้าวเหรอ
หนู
เหรอ
ฮามู แม่ กินเนื้อมัน อร่อยมาก
อืม อร่อยไหม
แม่เรากินเนื้อมัน
แม่เอาให้ทวดกันนะ
เละหมดเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เฮ้ยมาเข้ากล้องเร็ว
อร่อยไหม
วี นุ่มอ่ะ
นุ่มอ่ะ
มา สดๆเลย ขอบคุณค่ะ อันนี้กามินนะ หน้าเหมือนกามินมาก ทุกคนหน้าน้องหนูหน้าเหมือนกามินไหมคะ
เข้าใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หิวไม่ไหวเลย
นี่ นี่นะคะอันนี้เอาไว้ทำที่ข้างสปา ยำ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 
กินดีๆ มา กันเลย เค้ก นะทุกคน โอเคเรามากินกัน
จะไม่กินข้าวเลยเหรอ เละหมดแล้วอ่ะ
เด็กมากินแทนเลย
เรียกแม่ปอยเร็ว
แม่ปอมากิ
หนูกินอะไรคะ
นแทนทุเรียน
เละหมดแล้วแม่
เละหมดเลย ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย มันล้มเอง
อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดอะไรกด subscribe หรือกดลิงก์ก็ได้
กุลิมังกะ
นี่
อร่อย
อู้มีคนกดสติกเกอร์ให้ดูด้วยมาดูมาดูมาดู นี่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 
สติ๊กเกอร์อะไรแม่ปอไงส่งให้
แม่ปอส่งให้
แม่ขอกินหน่อย
คนนี้แม่ปอเหรอ
ใช่ แม่ปอบอกว่าพูดเก่งจังเลย
กินเก่งกับพูดเก่งจ้ะ
<laughs> ใช่ปะ
แต่ไม่ค่อยกินอาหารลาวเท่าไหร่
โอ้ยเกือบคว่ำไพลิน
อร่อย
อร่อย
อย่าทำตาเหล่บ่อยแม่บอกแล้ว
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก เมื่อกี้หนูโชว์ทุเรียนแล้วก็อ้ำเข้าไปเลย
ไหนแม่ชิมดูดิ
อร่อย
อร่อยนะ
แม่เปทางไหนอะ แม่ส่งดาวให้บอ
ถ้าอยากไปล้างมือก่อน
ส่งกดไลค์หรือเปล่า ขอบคุณค่ะแม่ปอ
ขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะทำไงคะ ขอบคุณค่ะอ้าว
เห็นจูหมดเลย
ไหว ไปเดี๋ยวค่อยกลับมากินใหม่ไปกินข้าวก่อนบอกแม่ปอ
หนู
บอกแม่ปอหนูไปกินข้าวก่อนนะคะ
หนู
พอใจ เดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะแม่ยึด iPad อีกวันหนึ่งนะ
ไปกินน้ำข้าวนะคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอแล้วไอ้อ้วน
เดี๋ยวกินก่อน
เดี๋ยวกินก่อน
พอแล้วไปล้างมือไปเดี๋ยวค่อยมากินใหม่ โอ้แม่ปอให้อีกแล้วนี่ ไหนขอบคุณค่ะอีก ขอบคุณค่ะอ้าวขอบคุณค่ะ ไหนขอบคุณค่ะอ้าวขอบคุณค่ะ
มันการมีไลฟ์สดเลย
เหมือนการมีไลฟ์สดเหรอ
ล้างมือก่อน
ไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เป็นค่ะเอ้า
<laughs> ไปแล้วแม่
บ๊ายบาย
ขอบคุณบ๊ายบายค่ะ